สวัสดีครับ มาพบกับบ่าวติ๊กอีสานกันเองครับมื้อนี้พามาหว่านข้าวเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย
วานเขาพี่น้องเอ้ยถึงฤดูหว่านข้าวแล้วบาน
นี่เบิ่งอัน
เฮ็ดไร่ใส่นา
ผู้หญิงเนี่ยเพิ่นหว่านข้าวนี่
คุณแผนรถเกี่ยวพี่น้อง
หว่านบักหลาย
แผนรถเกี่ยวมาเฮ็ดหน้าบานนี่
งานหนึ่งตัวละเนาะของเพิ่นนี่ คนไทยก็ไทยไปคนหว่านก็หว่าน
เฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำงามๆแน่
แดดก็ ลงพอซ้ำหนึ่งแล้วล่ะ
แดดลมลมตกแล้วบานนี้อากาศก็สิเย็นๆแน่อยู่เนาะ
เศร้าฮ้อนแล้วล่ะ บ้านหนาเพิ่นใดล่ะนี่
พอดีพองามนี่ละ
โอ้ อย่าว่านหนาแห้งหลายมันอัน
หนาหลายกะที่
มัน สิบ่ได้เขาเขาว่า
ห่วงน้อย คันห้างหลายกะบ่เป็นได้บานนี้ ยาคืน
ห่างห่างพอดีอันซ้ำหนึ่งเนี่ยมันสิต้นใหญ่ห่วงหลายห่วงใหญ่
คันห้าง
แล้วแต่สูตรไผสูตรมันดอกคันขาหญ้าได้มันก็สิที่ๆก็สิงามคือกันอยู่นั่นล่ะ
คันห้างหลายกะ ห้างหลายเพิ่นว่าห้างขี้ข้านสามเพิ่นว่าอีกเด้อเนาะ
มันห่วงใหญ่ตัวเพิ่นว่า ต้นใหญ่เฮ็ดหญ้าได้บ่แล้วการใส่ปุ๋ยหลายๆบ่ มันค่อยได้ห่วงคือกันบ่
พอดีพองามนี่ละบ่ทีบ่ห่าง
อืม เหลืออีกจักงานน่ะนี่ว่านนี่
สองงาน
ว่านสองคนบ่
บ้านสองคนนี่ละ
ว่านเก่งตัวละเนาะเออ
อืม เอามือละสิบกว่าไรก็ได้ตัวเฮ็ดหน้า เฮ็ดหน้ามือละสิบกว่าไร
ว่านสองสาวเพิ่น
เฮ็ดหน้าคือมือนี่เฮ็ดหน้าง่าย
ว่านสองคนแล้วไปสี่งานแล้วเนาะเหลืออีกสองงานบ่นี่
สองงานหน้าหาไร
ฝีมืออยู่ตัวละเนาะ
หน้าหาไรหกงาน
อ๋อ เขาท่าเขาท่า
บ้านมือละเอามือละสิบไร่หมู่บ้านกัน
อ๋อ
บ้านผู้เดียวได้สิบหกไร่หมู่บ้านนี่
ว้าย คือเฮ็ดเป็นแท้
บ้านจวดจวดเอาเลย
บอกสูตรพี่น้องเพิ่นแน่นี่ว่านจังได๋มันค่อยแตกงามแตกดีว่าซั่น
กะว่านจังสิติล่ะนี่ก็เฮ็ดมือขินไป
ไหนล่ะ
โยนไปไกลๆจังสิ
นี่บ่ อ๋อ
อืม เขามันก็แตก
บางคนสิว่าแนวนี้เลยผู้ลาง
จับวานจับวาน
อืม
คนเพิ่นสอนให้ว่า
บางคนเพิ่น
ให้แปลงสี
อืม
บางคนเพิ่นสิเฮ็ดไปคนละทางเลยเนาะ
แต่ว่าเฮาน่ะบ่ถึงมากเฮานะเฮาต้องคอยจัง
มันก็สิไปกองกันมัน
มาสิเฮา
ซี่มาจังได้แนมเห็นไก่
อืม
มางาน
ไอ้สนิท
อ่าเร่งเร่งเร่ง
ว่าสู่สองคนวันไปคู่ คู่ไผคู่มันไว้กลัว วานเครื่องกับย่าอันย่างเมยแต่ผู้พ่ายเครื่องเลยเนาะเฮ้ย
โอ้
นี่โตนผู้พ่ายเครื่อง
จักโลอ่ะแนวพายเครื่องนี่
อืม
แนวสะพายนี่ไหมสะพายหลัง
มันสี่สิบกว่าโลอยู่บ่เนาะ
พุ่น แต่ว่าก็สูมือบ่ได้เนาะ
อืม
บางคนว่าสูมือบ่ได้ว่าซั่นมือวานนี่แน่นอนกลัวว่าซั่น
มือวานนี่มันหูจังหวะ
บ่สิสาวไปทางใดก็ได้บ่
มันกะ
เครื่องนี่มันมันปวดไปเลย
เขาในมือเฮา
เครื่องเขาก็ปรับล ซอยลุงหลายกันนั่นล่ะ
เอาอันนี้ ซื้อเครื่องเป็นอันรถไถเดินตามหยอดคือเขาบ่บ่ดีกว่าบ่ฮึคือมันค่าใช้จ่ายหลายบ่
ก็ดีคือกันนั่นล่ะ
มันสิเป็นแถวไปเลยนะ
ก็ดีคือกันนั่นล่ะ
มันก็งามเหมือนกันล่ะเนาะ
มันสิเป็นแถวไปเลยเฮ็ดคือจังหน้าดำ
เสียเงินซื้ออันนั้นแพงๆก็มานั่งขับรถหยอดอยู่คือเก่าตัว
อืม
อย่างนี้บ่ต้องเสียเงินซื้อเครื่องงาน
แต่ รถตอก ใส่รถตอกติ
แล้วก็ก็สิมีแนวหยอด
ค่าน้ำมันอีกแนวหยอดก็หลายหลายหมื่นอยู่แหละ
อยู่วันงอนี่ดีกว่า ออกแห้งนะเถอะออกกำลังกาย
นี่ก็มานี่คือเขาบ่นี่มาหว่านข้าวบ่นี่บักพัด พัด มาหว่านข้าวบ่ ฮะ มาพี่มาพี่ มาหว่านข้าวโอ้พนักงานหว่านข้าวพี่น้องเอ้ย พี่ บรรยากาศก็แดดร่มร่มตกละบาดยามค่ำๆซ้ำหนึ่ง หว่านข้าวม่วนๆ พนักงานก็หลาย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 โอ้ยเนาะ มามั่วหน้าด่างอยู่บ้านนี้ นมหนูเบิ่ง นี่บ่หนูน พัด เจ้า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 
หมดเลย
อ้าว
ย้อนหยังย้อนมัน
เลี้ยงมือเลี้ยงมือเลี้ยงมือ
มาแล้วอยู่บ่เดิน
<laughs> โอ้ย
แล้วล่ะหน้ากล้อง
เป็นยังเดียวนี่
นะ
มืออันขาอ่อนละบ่เด่น
ออกก็อ่อน
ให้เร่ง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 เหลืออีกงานเดียวใกล้แล้วละละ
อือหุ้ยเลยหุ้ย
อ่ะ
เอาดีเนาะ เอาท่าปันเกลือ
จวดจวดจวด พุ่นผู้หนึ่งกำลังมาพุ่น ปานหันหน้าส้นกันเลยเนาะ เออ เอาทางของเขาอยู่เดี๋ยวฝนก็สิมาน่ะนี่จังหน่อยนี่เปล่าเด้
มาบ่มาดอก
ฮะ พอมาบ่เด่น ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะครับ ฝากติดตามบ่าวติ๊กในเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวติ๊กครับ สวัสดีครับ